สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มาดามก็เศร้าใจนิดหนึ่ง รู้สึก จุกใน ในใจหน่อยหนึ่งก็คือว่าก่อนอื่นอยากจะ ฝากถึง คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ หรือว่าคนที่ลูกส่งเงินส่งอะไรให้ใช้เนี่ยก็อยากจะขอเตือนว่าให้ถามลูกมั่งนะคะว่า มึงมีใช้หรือเปล่ามึงส่งมาเนี่ย พ่อแม่ไม่ได้ใช้อะไรถ้าเดือดร้อนค่อยส่งมาก็ได้นะคะถามลูกเต้าอย่างนี้ก็ได้ สุขสบายดีหรือเปล่าล่ะถามลูกอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือ ตลอดชีวิตมาดามมาเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตเข้ากรุงเทพมาก็ ก็คือรับผิดชอบแม่มาตลอด คือชีวิตมาดามนี่ไม่มีพ่อมีแต่แม่แล้วก็พี่ๆ รวมกันทั้งหมดก็ ห้าหกคนนะคะมาดามเป็นลูกคนเล็กก็มาอยู่ไกลสุดอยู่นอร์เวย์ ตั้งแต่ชีวิตการทำงานเข้ากรุงเทพเป็นวัยรุ่นเข้ากรุงเทพก็ เป็นนักร้องก็ส่งเงินให้ให้แม่ให้ครอบครัวตลอดนะคะถึงบางครั้งอาจจะมากบ้างน้อยบ้างก็เป็นเงินที่เราทำงานมาด้วยความ เหนื่อยว่างั้นลำบากมันก็ไม่ลำบากหรอกค่ะคือ สำหรับ ครอบครัวมาดามเนี่ยพี่ๆเขาเนี่ยมาดามไม่เคยบอกนะคะว่ามึงส่งกูไม่ส่งมึงไม่ส่งกูก็ไม่ส่ง กูส่งมากมึงส่งน้อยอันนี้มาดามไม่เคยพูดนะคะเพราะว่า พี่ๆเขาก็ไม่ค่อย ครอบครัวเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายอย่างสิเนาะค่ะก็เลยแบบว่าบ่ได้เน่งใส่ ไม่ผลักเป็นภาระให้พี่ๆเขาอะคือเรา เราเก่งเราทำงานอยู่คนเดียวแล้วก็ส่งให้แม่ซะอย่างเงี้ยแต่บางครั้งเนี่ยชีวิตมาดามเนี่ย รักแม่ที่สุดนะคะแต่ว่ามาดามก็ไม่เคยได้แบบว่า จะพูดยังไงดีอะ คือชีวิตนี่ส่งแต่เงินแม่ไม่เคยถามเลยนะว่า มึงอยู่สุขสบายดีไหมมึงเป็นยังไงมึงพอกินพออยู่หรือเปล่าแม่มาดามไม่เคยถามเลยนะคะ คุยโทรกลับหากลับไปบ้านโทรหาทีไรก็ไม่พ้นนะขอแต่เงินขอแต่เงินทั้งที่เราก็ส่งให้อยู่ประจำส่งอยู่ให้ตลอดแต่ก็ไม่รู้แกไปทำอะไรอายุแกก็ แปดสิบห้า แปดสิบหกแล้วนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยมาดามรู้สึกเศร้าใจที่มาพูดนี่ก็คือเพราะว่า มาดามฝากเงินไปให้แม่ใช้นะคะ ฝากไปทีเองก็เป็นหมื่นๆสองสามหมื่นอย่างน้อยต้องมีหมื่นนะคะ แม่ไม่เคยพอใจเลยแม่ถามว่าทำไมมึงให้กูน้อยจัง มาดามจุกนะคะ จุกคือแบบว่า แม่เราเราก็รักกันแหละ ไม่ได้มานินทาแม่นะคะ แต่ว่าแต่ว่า อยากจะฝากเตือนคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ที่ลูกส่งลูกเต้าส่งเงินไปให้ก็สงสารลูกบ้าง ถามสารทุกข์สุขดิบลูกบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าจะรอแต่เงินเขาอย่างเดียวบางครั้งเขาก็อาจจะยุ่งยาก บางครั้งเขาก็ลูกผัวเขาไหนเขาจะต้องกินต้องใช้ลูกเต้าค่าใช้จ่ายเขาก็มีนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นพ่อแม่ไม่ได้ใช้จ่ายอะไร ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากมาย ก็ขอแนะนำว่า อย่าไปบีบคั้นลูก อย่าไป ทำให้ลูกไม่สบายใจมากนะคะ มีเท่าไหร่ก็กินไม่มีก็นอน ขออย่าเจ็บอย่าป่วยก็พอนะคะ พี่น้อง วันนี้มาดามรู้สึกเศร้าใจนิดนึงตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยส่งเงินตลอดแต่ว่าแม่ไม่เคยพอใจเลย โทรไปหาแม่ทีไรเนี่ย มีแต่ว่าส่งเงินให้กูหรือยัง ส่งเงินมาหรือยัง แม่ไม่เคยถามเลยว่ามึงมีความสุขดีไหมมึงเป็นยังไงบ้าง แม่ไม่เคยถามเลยค่ะมาดามรู้สึก แต่แม่ก็รักที่สุดนั่นแหละแต่มาดามรู้สึก บางครั้งน้อยใจจุกอยู่ในใจจุกอยู่ในอก แต่ว่าก็พูดไม่ได้เพราะความรักแม่ ถึงเวลาเราก็ส่งให้แม่กิน แต่ว่าส่งมากส่งน้อยแม่ก็สมควรที่จะ สมควรที่จะ พอใจแล้วก็ดีใจนะคะ เราฝากเป็นหมื่นแม่เราบอกว่า ทำไมมึงฝากให้กูน้อยใจ น้อยจังทำไมให้กูน้อยจัง มาดามมาพูดไม่ออกค่ะ ก็เลยอยากจะมาฝากเตือน พ่อแม่ที่ลูกส่งเงินให้หรือใครที่กำลังจะเป็นพ่อแม่หรือคอยเงินจากลูกก็ถ้าไม่จำเป็นไม่เดือดร้อนมากก็อย่าไป เอากับลูกมากนะคะ ก็เอาพอกินพออยู่แล้วก็เขาก็ต้องอยู่ต้องกินเหมือนกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ มาดามจุกอกค่ะ ก็เลยมาพูดให้ฟัง คลิปนี้สวัสดีค่ะ